สุดปังมิสแกรนด์ หกสิบ ประเทศอวดโฉมชุดราตรีเฉิดฉายบนพรมแดง ร่วมกาล่าดินเนอร์ เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่โรงแรม Five Point by Sheraton ภูเก็ตป่าตองบีชรีสอร์ท ณวัฒน์ อิสระไกรศีลประธาน และผู้ก่อตั้งเวทีนางงามมิสแกรนด์จัดงานเลี้ยงต้อนรับสุดอลังการให้กับ หกสิบ สาวงามผู้เข้าประกวด มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบเอ็ด โดยณวัฒน์ได้ทุ่มทุนกว่า ยี่สิบ ล้านบาท นำซุปเปอร์คาร์สุดหรู โคเวต ซี เอ็กซ์ และมัสแตงสีแดงเพลิงมารับนางงาม และนำส่งไปที่งานกาล่าดินเนอร์ ค่ำคืนนี้สาวงามทุกคนสวยสง่าในชุดราตรียาว หลากสีสัน สวมมงกุฎที่บ่งบอกความเป็นที่สุดของความงามในแต่ละประเทศ เดินเฉิดฉายบนพรมแดง ประชันโฉมชิงมงกุฎมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบเอ็ด โดยมีแพมเปรามิกา พาเมล่ามิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันสิบเจ็ด รับหน้าที่พิธีกร ภายในงานมิสเตอร์วิลลี่คอสโตกรูผู้อำนวยการฝ่ายอาหารและเครื่องดื่มโรงแรม Four Points by Sheraton ภูเก็ตป่าตองบีชรีสอร์ท และณวัฒน์ร่วมกล่าวต้อนรับผู้เข้าประกวด ปิดท้ายด้วยอาบีนา อาคูบา มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบ ขึ้นให้กำลังใจผู้เข้าประกวดทั้ง หกสิบ คน สำหรับกิจกรรมเก็บตัวครั้งนี้ยังคงอัดแน่นไปด้วยโปรแกรมท่องเที่ยวภูเก็ตมากมาย อาทิ บานาน่าบีช เกาะเฮ โอภูเก็ตฟาร์ม หนุมานเวิลด์ เยี่ยมพิพิธภัณฑ์สึนามิ ล่องเรืออันดามันแพชชั่น ชมวิวสะพานสารสิน รวมถึงการประกวดชุดว่ายน้ำรอบคัดเลือกบริเวณท่าเรือมารีนาอ่าวฉลองอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ